สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Telling V ค่ะช่องพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่นาคราชเช่นเคยนะหลังจากแบบว่าห่างหายไปแบบนานมากๆนะคะซึ่งตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็ อี พี นี้ค่ะเป็น อี พี พิเศษค่ะเราจะมาดูดวงให้กับทั้งสิบสองราศีเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงของครึ่งปีแรกว่าในปีหน้านี้เพื่อนๆทุกคนจะต้องเจอกับอะไรบ้างต้องเตรียมรับมือกันยังไงจะได้รู้ก่อนใครเลยที่ช่อง Telling V ช่องนี้นะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดทั้งหมดด้วยนะจะไม่พลาดทุกคลิปที่วีอัพโหลดให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะและเช่นเคยก่อนดูดวงทุกครั้งค่ะต้องย้ำว่าการดูดวงแบบราศีเป็นการดูดวงแบบโดยกว้างไม่เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะก็ต้องฟังหูไว้หูดูดวงแบบมีสติด้วยนะจ๊ะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเจอสิ่งที่ดีๆในปีหน้าเลยนะคะโอเคมาเริ่มดูดวงกันเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงครึ่งปีแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะต้องบอกว่าในครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะจะมีอะไรที่เข้ามาหาชาวราศีมีน อะไรที่ใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ อะไรต่างๆหน้าที่การงานที่ออฟฟิศใหญ่ขึ้นอะไรต่างๆที่มันดีขึ้นกว่าเดิมจะเป็นโอกาสที่ดีให้คุณได้เริ่มใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ในบางท่านนะคะหรือในบางท่านก็อาจจะเป็นในลักษณะของ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคุ้มครองอะไรประมาณนี้ในช่วงปีครึ่งปีแรกนะคะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองงานใหญ่อะไรใหญ่ๆบิ๊กบึ้มงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแต่วิมองว่างานต่างประเทศน่าจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้น้อยกว่าเพื่อนเพราะว่าช่วงนี้มันยังเป็นสถานการณ์โควิดอยู่งานต่างประเทศค่อนข้างจะชะงักหลังจากที่วิดูดวงมาหลายๆท่านไพ่ต่างประเทศที่เคยขึ้นบ่อยๆก็จะไม่ค่อยขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเอางี้มาเจาะจงดีกว่าว่าไพ่เมเจอร์ของเราบอกว่ามีแต่อะไรใหญ่ๆเข้ามาดูซิว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรมาเริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานต้องบอกว่าอ่ะ ตรงเพ่งกันต้องบอกว่า ในเรื่องของการงานบอกว่าชาวราศีมีนช่วงครึ่งปีแรกนี้ ถ้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้รีบคว้าเข้ามาเลยให้ทำได้เลยโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่ลงทุนใหม่อะไรต่างๆสามารถทำได้เลยแต่ณที่นี้ให้ระวัง เขาเรียกว่า หุ้นส่วนในเรื่องของหุ้นส่วนที่เป็นเพศตรงข้ามไปด้วยว่าอาจจะนำปัญหามาให้หรืออาจจะมีปัญหากันในภายหลังเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะทำธุรกิจอะไรก็ต้องเคลียร์กันให้ดีซะก่อนในบางท่าน ไม่ได้ทำธุรกิจอาจจะทำงานประจำอยู่ก็ งานที่คุณรอที่คุณเคยไปสมัครไว้อะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะได้รับข่าวดีหรือว่าหรือไม่ก็คุณก็ไปกระทุ้งอีกรอบหนึ่งคุณก็จะได้ข่าวดีในช่วง ครึ่งปีแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของการงานค่อนข้างจะดีเลยสำหรับชาวราศี มีนช่วงครึ่งปีแรก มาดูเรื่องของการเงินกันต่อการเงินชาวราศีมีนต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หมุนมากการเงินจะต้องหมุนกัน สะบั้นทันแหลกแต่ถามว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมมันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกแหละในบางท่านวิขอโฟกัสในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจละกัน คนทำธุรกิจอาจจะต้องมีการลงทุนใหม่แน่นอนการหมุนเงินเป็นเรื่องปกติแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องให้ระวังด้วยมันก็ขึ้นเชื่อมโยงกันกับไพ่การงานเมื่อกี้ว่าในเรื่องเรื่องของ เอ่อคดโกงการคดโกงการมีปัญหากันเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังถ้าเราแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นแล้ววีคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับใครที่ทำธุรกิจหรือเริ่มลงทุนอะไรต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยหรือไม่มีหุ้นส่วนเลยก็ยิ่งดีกันไปใหญ่นะคะก็สามารถทำได้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะคะก็ถ้าผ่านในเรื่องของ ให้ระวังเรื่องของหุ้นส่วนผู้หญิงอะไรพวกนี้ไปแล้วก็ ดูแล้วก็ยังไปได้ในเรื่องของการงานของกับธุรกิจนะแต่ว่า มันจะมันจะหมุนเงินไปกันหน่อยแต่ว่า ต้องใช้สติแล้วก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าการหมุนเงินในธุรกิจบางครั้งมันอาจจะมีการผิดพลาดขึ้นมาอะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้ธุรกิจสะดุดไปเลยแต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้ายแรงขนาดนั้นจากที่ดูหน้าไพ่ของชาวราศีมีนนะคะโอเค มาต่อกันในเรื่องของความรัก ความรักชาวราศีมีนขอเริ่มที่คนโสดก่อน แต่เราไม่หมอหิวน้ำ อืม ขอโทษค่ะชาวราศีมีนมาเริ่มที่คนโสด คุณจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจในช่วง ต้นปี จากการเดินทาง จากที่ทำงาน นะคะ ที่อะไรเหล่านี้คุณจะเจอคนที่คุณถูกใจหรือไม่ก็ในโลกของออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ เปิดใจค่ะเพราะว่านี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว คนเจอกันในโลกออนไลน์ไม่ได้น่าเกลียดอีกต่อไปแล้วคนหลายๆคู่แต่งงานกันก็มีแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าใช้สติแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปถามว่าเอ่อมีโอกาสที่จะพัฒนาไหมก็มีโอกาสที่พัฒนาเป็นคู่รักที่ค่อนข้างจะหวาน ชื่นในอนาคตนะคะ เป็นไปได้ว่าถ้าไม่ใช่คนต่างชาติลูกครึ่งจะเป็นคนที่มีอายุที่มากกว่า หรือถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณเขาจะมีเขาเรียกว่าภูมิ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณอะไรประมาณนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคนราศีมีนที่โสดสนิทจริงๆนะไม่มีใครคุยนะอืมถ้ามีคนคุยก็ มีโอกาสที่จะพัฒนาค่ะสำหรับใครที่ หนูมีคนคุยอยู่แล้วค่ะแม่หมออะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะได้แต่งงานกันมั่นหมายกันคือมันจะมันจะไปอีก step หนึ่งของความรักในปีนี้นะคะแต่ว่าคุณก็ความรักมันก็ต้องคู่มากับบุญด้วย คุณต้องทำบุญนะคะทั้งคู่เลยพากันไปไหว้พระขอพรเรื่องของความรักพระตรีมูรติ หรือทำบุญด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความรักชาวราศีมีนด้วยนะคะโอเคมาคนที่มีคู่รัก ก็เหมือนกัน คู่รัก ในบางคู่ขอพูดในบางคู่ดีกว่าในบางคู่ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ลึกๆแล้วมีอะไรแบบนี้ก็เสริมได้เหมือนกันกับที่บอกไปกับเมื่อกี้ก็คือสามารถเสริมด้วยการขอพรไหว้พระทำบุญร่วมกันนะให้บุญมันหนุนนำแต่ถามว่ามีเกณฑ์ถึงขั้นว่าเลิกกันไหมอะไรแบบนี้ไหมวิมองว่าในครึ่งปีแรกของชาวราศีมีนยังไม่มี เพราะว่า ดวงของชาวราศีมีนในครึ่งปีแรกเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ยมันดีมันดีอยู่ในเรื่องของการเงินมันแล้วแต่คนถ้าการเงินนะคะเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าแต่ละคนเจอจังหวะอะไรแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันบางคนผ่านไปได้บางคนผ่านไปไม่ได้หรือบางคนผ่านไปได้แต่อาจจะติดขัดนิดนึงอะไรแบบเนี้ยทำให้ในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา ตามมาอะไรขนาดนั้นคือยัง lucky in game อยู่แน่นอนจะ lucky in love ด้วยในช่วงครึ่งปีแรกนะคะโอเคมาต่อเรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ระวัง โควิด <laughs> ไม่ใช่นะสุขภาพให้ระวังในเรื่องของระบบทางเดินหายใจความคิดการพักผ่อนไม่เพียงพออันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าปีนี้เปิดเจอไพ่แบบนี้เยอะมากหลายๆราศีจะเจอไพ่พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ใช้ความคิดมากอย่างที่บอกแหละตอนนี้บ้านเมืองของเราคือเจอปัญหาภัยโควงโควิดอะไรกันมากมายเพราะฉะนั้นก็ ให้มันผ่านไปแต่ให้ให้เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปเราต้องผ่านมันไปให้ได้เราเจออะไรมาเยอะกว่านี้มากๆเราก็ยังผ่านมันไปได้ถูกต้องไหมคะ แต่ชาวราศีมีนที่มองว่าไพ่ของชาวราศีมีนค่อนข้างจะโอเค ค่อนข้างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ไพ่นาคราชมาสรุปว่าเอออยากจะมีอะไรบอกเป็น guideline ให้กับชาวราศีมีนในช่วงของ ครึ่งปีแรกนี้นะคะโอเค ขออนุญาตเปิดไพ่นาคราช เสริมให้อีกนะคะ อืม การการงานดีแล้วการเงินดีแล้วความรักก็ดีสุขภาพก็ อืมโตกว่าชาวราศีมีนค่อนข้างจะน่าอิจฉาชาวราศีมีนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยไพ่ขึ้นมาดีมากๆ ปีนี้เป็นปีที่ ใช้ชีวิตทำงานแบบมีความสุขได้ มีความรักก็มีความสุขเถอะ อย่าระแวดระวังอะไรเลย จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะดีด้วยนะคะ บางคนมีข่าวดีได้ซื้อบ้านใหม่ ได้ซื้ออะไรใหม่อะไรแบบนี้ หรือบางครั้งทำธุรกิจใหม่ก็จะได้ออฟฟิศใหม่อะไรประมาณนี้เลยนะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ราศีมีนที่มองว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เป็นราศีที่ค่อนข้างอิจฉาและอิจฉาในครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนที่ไพ่บอกกันละกันนะคะ โอเค วันนี้ลาไปแล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ